สวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาพบกับ Channel meemievill นะพี่น้องค่ะมื้อนี้เราก็จะมากินนี่นะคะพี่น้องค่ะตำสะไบนางค่ะพี่น้องสะไบนางหนึ่งกิโลนะคะนี่น้องเขาไปซื้อมาสะไบนางหนึ่งกิโลนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมื้อนี้คืออยากกินอย่างแซ่บๆนะพี่น้องเนาะผักกับเฮาก็จะมีผักสลัดมีผักบุ้งนานะคะพี่น้องค่ะแล้วก็จะมีไอ้กับแกล้มก็จะมีขนมจีนเนาะแล้วมีไอ้แคบหมูนะคะพี่น้องค่ะปลาเส้นทอดแล้วก็มีน่องไก่ทอดนะพี่น้องอ่ะมาค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆกันค่ะอย่าว่าหลายนะพี่น้องเนาะหิวตอนนี้พี่น้องค่ะ มาค่ะ หนึ่งกิโลพี่น้องค่ะ สิเบิร์ดบ่เบิร์ดเนาะ มีผักบุ้งนา อืม ขนมจีนครับพี่น้องค่ะ โอ้ยลืมไปแล้วก็มีแครอทนะพี่น้องค่ะ ผักหลายเนาะผักมันหลาย มาค่ะพี่น้องค่ะตำสะไบนางค่ะ สะไบนางหนึ่งกิโลพี่น้อง เบิ่งว่าเราจะกินได้เบิดมื้อเนี่ย แซ่บ เผ็ดสะใจค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะตำสะไบนางค่ะ แดดจากสองหน้า ตำสะไบนางหนึ่งกิโล เบิ่งว่าเขาจะกินเบิดบ่พี่น้องค่ะ หนึ่งกิโลนะพี่น้องค่ะตำสะไบนางหนึ่งกิโลนะเนาะ อันนี้คือปลาเส้นทอดพี่น้อง ปลาเส้นที่เขาเอาไปใส่ในเย็นตาโฟอะค่ะ อร่อยดี ชอบกิน มาค่ะพี่น้องค่ะตำสะไบนางค่ะ มาค่ะ ขอโทษขออภัยเสียงรถพี่น้อง รถดังดัง ตำสะไบนางหนึ่งกิโลค่ะวันนี้ มาค่ะ ตำสไบนางพี่น้อง ปานนี้จะเห็นแครอทพี่น้องอยู่ข้างใต้พี่แครอท ผักเฮา ผักอยู่ข้างใต้ มาค่ะ กินไปกินมาก็อยากอีกพี่น้องค่ะ กินไปกินมาก็อยากอีก เสียงรถดังดังพี่น้องเสียงรถดังก็ขอโทษขออภัย พอดีเฮือนทำติดถนนเนาะ ขับไปขับมามันก็เสียงมันก็ดังพี่น้องรถ กินไปกินมาก็สิเบิดพี่น้องค่ะ กินไปกินมาก็สิเบิดพี่น้องค่ะ เผ็ดก็อยากอยากเผ็ดอยู่นะ ข้าว จะเบิดละ มาค่ะพี่น้องค่ะสิเบิดแล้วค่ะ เหลืออยู่หน่อยนึงพี่น้องค่ะ อ่ะสิเบิดละสิเบิดละ มาค่ะ หมด มันหลายอันกินแล้วมันละอิ่มพี่น้อง จักแคบหมูจักปลาเส้นจักไก่ จักขนมจีน อิ่ม อ่ะพี่น้องค่ะ เหลืออยู่นิดนึงนะคะพี่น้องมื้อนี้กะมากินตำสไบนางนะคะก็เหลืออยู่นิดนึงนะคะพี่น้องค่ะเนาะเขาอิ่มแล้วพี่น้องหนึ่งกิโลค่ะมื้อนี้ซื้อมาหนึ่งกิโลอ้วนหลายอะไรพี่น้องค่ะสไบนางหนึ่งกิโลหลายค่ะเหลืออยู่หน่อยนึงพี่น้องค่ะ อ่ะ มื้อนี้กันมากินตำสไบนางให้เบิ่งนะคะพี่น้องนะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องเรานะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะทำอะไรให้ดูสำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ